สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เฮียอาร์ม สายสเต็ปคนดีคนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันจันทร์ที่ 1 เมษายน โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 4 คู่ คู่แรกจะเป็นเลเช่พบ AS โรม่าคู่ที่ 2 อินเตอร์มิลานพบเอมโปลีคู่ที่ 3 บียาเรอัลพบแอตมาดริดและคู่สุดท้ายลีดยูไนเต็ดพบฮัลซิตี้แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวันหากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเราสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @arm88 มาเริ่มกันที่คู่แรกระหว่างเลเช่พบ AS โรม่าก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนทั้งสองทีมมันก่อน ด้านเลเช่แข่ง 29 นัดชนะ 6 เสมอ 10 แพ้ 13 อยู่อันดับที่ 13 ของตาราง ส่วนทางด้านโรม่าแข่ง 29 นัดชนะ 15 เสมอ 6 แพ้ 8 อยู่อันดับที่ 5 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของโรม่าที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 3 ครั้งจาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเลเช่แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ส่วนด้านโรม่าแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากเลเช่แข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งแพ้ 4 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านโรม่าแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 5 ต่ำ 1 ผลสกอร์ที่คาดโรม่าบุกชนะ 3-0 มาต่อกันเลยที่คู่ที่ 2 ระหว่างอินเตอร์มิลานพบเอมโปลีก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมมันก่อน ด้านอินเตอร์มิลานแข่ง 29 นัดชนะ 24 เสมอ 4 แพ้ 1 อยู่หัวตาราง ส่วนทางด้านเอมโปลีแข่ง 29 นัดชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 16 อยู่อันดับที่ 17 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของอินเตอร์มิลานที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 3 ครั้งจาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากอินเตอร์มิลานแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านเอมโปลีแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากอินเตอร์มิลานแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านเอมโปลีแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 4 ผลสกอร์ที่คาดอินเตอร์มิลานเปิดบ้านชนะ 2-1 มาต่อกันเลยที่คู่ที่ 3 ระหว่างบียาเรอัลพบแอตเลติโกมาดริดก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านบียาเรอัลแข่ง 29 นัดชนะ 10 เสมอ 8 แพ้ 11 อยู่อันดับที่ 10 ของตาราง ส่วนทางด้านแอตมาดริดแข่ง 29 นัดชนะ 17 เสมอ 4 แพ้ 8 อยู่อันดับที่ 5 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้ง2ทีมกันบ้าง โดยทั้ง2ทีมต่างคว้าชัยชนะไปได้ฝ่ายละ1ครั้งเสมอ2จาก4เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง3ต่ำ1ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้ง2ทีมกันบ้าง เริ่มจากบียาเรอันแข่ง10นัดหลังสุด ชนะ6เสมอ3แพ้1โดย4นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง3ต่ำ1ส่วนทางด้านแอตมาดริดแข่ง10นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้6โดย4นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง2เสมอ1ต่ำ1ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากบียาเรอันแข่ง6นัดหลังสุดชนะราคาบอล5ครั้งแพ้1โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง3ต่ำ3ส่วนทางด้านแอตมาดริดแข่ง6นัดหลังสุดชนะราคาบอล1ครั้งเสมอ1แพ้4โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง3เสมอ1ต่ำ2ผลสกอร์ที่คาดแอตมาดริดบุกชนะ2-1มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างลีดยูไนเต็ดพบฮัลซิตี้ ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้ง2ทีมกันก่อน ด้านลีดยูไนเต็ดแข่ง39นัดชนะ25เสมอ8แพ้6อยู่อันดับที่2ของตาราง ส่วนทางด้านฮัลซิตี้แข่ง38นัดชนะ16เสมอ10แพ้12อยู่อันดับที่9ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้ง2ทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของลีดยูไนเต็ดที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง2ครั้งจาก4เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง1ต่ำ3ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้ง2ทีมกันบ้าง เริ่มจากลีดยูไนเต็ดแข่ง10นัดหลังสุดชนะ7เสมอ2แพ้1โดย4นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง1ต่ำ3ส่วนทางด้านฮัลซิตี้แข่ง10นัดหลังสุดชนะ3เสมอ4แพ้3โดย4นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง1ต่ำ3ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากลีดยูไนเต็ดแข่ง6นัดหลังสุดชนะราคาบอล3ครั้งแพ้3โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง2ต่ำ4ส่วนทางด้านฮัลซิตี้แข่ง6นัดหลังสุดชนะราคาบอล2ครั้งเสมอ2แพ้2โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง1เสมอ1ต่ำ4ผลสกอร์ที่คาดลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะ3-1
ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียตามมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจแอดไลน์เฮียมาได้ทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย